มีทางบ้านถามมาว่า หนูพยายามปล่อยวางเรื่องที่คิดถึงแม่ที่จากไปแล้ว บางครั้งก็ปล่อยวางได้ บางครั้งก็ปล่อยวางไม่ได้ หนูต้องคิดแบบไหนดีคะ ถึงจะปล่อยวางได้สักที แล้วถ้าเราร้องไห้บ่อยๆ จะทำให้คุณแม่ที่จากไปเป็นห่วง แล้วท่านจะไม่ไปสู่ภพภูมิใหม่สักที มันเป็นจริงไหมคะ คุณโยม ระลึกนึกถึงท่านเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีนะ เพียงแต่ว่าต้องทำอย่างถูกหลักวิชา คือระลึกนึกถึงแล้วไม่ใช่ร้องไห้เสียใจอย่างนั้นไม่เกิดประโยชน์ ท่านก็ไม่ได้อะไร เราเองเราก็ทุกข์ซะเปล่าๆ คิดถึงท่านแล้วไปทำบุญ อุทิศส่วนกุศลให้ท่านเนี่ยที่เรียกว่าบุพเพเปตพีเนี่ย อันนี้เกิดบุญทั้งตัวเราด้วย เกิดบุญทั้งถึงท่านด้วย อย่างนี้เป็นการระลึกนึกถึงที่เป็นประโยชน์ และเราเองจะสบายใจเพราะรู้สึกว่าเราได้ทำในสิ่งที่ดีมีคุณค่าสำหรับท่านแล้วเนี่ย เพราะฉะนั้นจากนี้ไปคิดถึงท่านให้ทำบุญ แล้วก็อุทิศส่วนกุศลให้ ที่ศูนย์พุทธศาสนศึกษา DCI ก็มีการทำบุญอุทิศส่วนกุศลที่เรียกว่าบุพเพเปตพีทุกวันพระใหญ่คือวันเพ็ญขึ้น 15 ค่ำก็มาร่วมงานได้เลย ไม่ว่าจะเป็นออนไซต์คือมาที่นี่โดยตรงจากกรุงเทพชั่วโมงเดียวเท่านั้นเอง หรือว่าจะออนไลน์ก็ตามพิธีเริ่ม 18.00 น. 2 ทุ่มเนี่ยก็เลิก ก็รายละเอียดลอง search หาใน Google ดูเนี่ยก็ได้นะ ขอให้ประสบความสำเร็จสบายใจทั้งตัวเราส่งบุญให้คุณแม่เยอะๆ เจริญพร